สวัสดีครับ มาชมวิวบรรยากาศริมคลองนะครับ หลังจากฝนตกหนักนะครับ คลองเราก็พอมีน้ำขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะครับ มาดูพี่คนนะครับผม พี่คนใส่เบ็ดนะครับผม เมื่อเช้านี้ได้ไหมพี่คน
ได้ 3-4 ตัว
ปลาช่อน ปลาช่อนเหรอ
ปลากด
ปลากด อันนี้เหยื่ออะไร ไส้เดือน แล้วไอ้ตาข่ายเนี่ยติดไหมข้างหน้า
เอ้ย
ตาข่ายติดไหมไอ้ที่ดักลอบ
ขัง
ฮะ
ขังไว้ไง
มันติดไหม
ไม่ติด
ไม่เคยติดเลย
ติดอยู่
ปลาอะไร
บางวัน ปลากดปลานี่แหละ
ปลากดปลาขาวนี่เหรอ อันนี้เขาเรียกเบ็ดอะไรพี่คนเนี่ย
เบ็ดราว
เบ็ดราว โอ้ เบ็ดเชือกอะเนาะ
ตรงนี้มันลึก
อ๋อ เบ็ดราวนี่ติดบ้างไหมพี่คน ติดดีเนาะ
โอ้ มันแล้วแต่ บอกไม่ถูก
<laughs> ไปดูเบ็ดกับพี่คนเลย ไปดูเบ็ดราวนะครับ หรือว่าเบ็ดเชือกนะครับผม บ้านผมเรียกเบ็ดเผือก <laughs> เออ
เผือก
เบ็ดเผือก
ใส่ไก่ให้กินไหมก็ไม่กิน โอ้
ไส้เดือนมันก็ไม่กิน
เออ โอ้ อะไรของมัน
พี่คนขยันมากเลย มาเช้ามาเย็นนะครับ
ไม่ เราทำแล้วทำ อยู่บ้านก็ไม่เห็นทำอะไรเนาะ
เออ มาเล่นน้ำนี่มันมีความสุขดีกว่าเนาะ
อยู่บ้านก็นอน
ครับ
ปวดหลังด้วย
<laughs> วิถีชีวิตชาวบ้านนะครับผม หาอยู่หากินเหมือนกันนะครับผมทุกคน
อยู่ทุ่งหญ้าอย่างเงี้ยดี
ครับ ธรรมชาติดีเนาะ แล้วตาข่ายมองทางโน้นติดไหมพี่คน
ติดมั้ง เพิ่งจะใส่วันนี้
ไปดูยัง
ยังเลย
หลังจากนี้จะไปดูใช่ไหม เออ นี่นะครับ ขยันมากเลยนะครับ
โอ้ ดูน่ะ ดูปลาน่ะ
ไหน
นั่นนั่นนั่นน่ะ
เออ นี่ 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 อู้ ตัวใหญ่นะนี่เนาะ นี่ เขาขึ้นตัวอย่างใหญ่เลย
แต่มันไม่กินเบ็ด
เออ แต่มันไม่กินเบ็ดเนาะ
แปลก
มันไม่กินเบ็ด
มันรอฝน เนี่ยเราเรียกปลารอฝน
โอ้ โน่นโน่นโน่น พี่คนนี่ในไม้โน่นน่ะ นั่นตัวใหญ่นั่นน่ะนะ
โอ้ ตัวไม่ใช่น้อยๆ มันรอฝน
มันรอฝน
ปลารอฝน
เออ เวลาน้ำมานี่
เนี่ย น้ำมาเนี่ย
ก็เข้าโน่นหมดเลยเนาะพี่คนเนาะ เข้ารอบนั่นแหละเนาะ
เข้าเต็มที่เลย
สนุกเลยแหละ <laughs> ทีนี้ สนุกเก็บ
นั่นแหละจะได้ปลากินนั่นแหละ
ครับวิวบรรยากาศฝนตกลินๆนะครับพี่น้องนี่ มาถ่ายพี่คนจับปลา
โอ้ถ้าตกเหมือนเมื่อคืนนี่เนาะ
เมื่อคืนตกหนักเนาะ
โอ้
ตก
ตกตีจนไหม
จนน้ำท่วม
ช่วงตี 3อ่ะ
ผมนอนสลบไม่รู้เรื่องเลยเมา <laughs> เมาวิสกี้ขาว <laughs> วิสกี้ขาว โอ้โดดขึ้นโน้นน่ะ ตัวอย่างใหญ่เลย
นี่ปลาใหญ่ๆอ่ะ
ตัวปลาอะไรนี่ขึ้นเหรอ ปลานิลนะเนาะ
น่าจะเป็นปลานิลน่ะ
ปลานิลกับปลาในอ่ะ เคยหว่านปลาในได้ตรงนั้นอ่ะ3 โลโอ้ยโลเอ้ย2 โล นึกว่าหว่านแหลงไปนึกว่าเด็กดึงแหเนาะ โอ้ บอก พ่อนะว่าอุ้ย เหมือนเด็กดึงแหเลยบอกโอ้แรงมากเลย <laughs> ดึงแหก็มันตึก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 มันจะไปอย่างเดียวเลย
ดูอ่ะมันก็ ไส้เดือนมันก็ยังอยู่ ไม่รู้มันจะกินอะไรกันแน่
หน้านี้อาหารมันเยอะเนาะ
แต่ปลาผอมนะปลาไม่ใช่ปลาอ้วนนะ
เนาะ ปลาบางทีปลาช่อนมีแต่หัว หรือว่าเป็นช่วงเขาวางไข่เสร็จนะเนาะ
น่าจะใช่
ช่วงเขาวางไข่เสร็จแล้วก็ช่วงเขาผสมพันธุ์ ตัวผู้ก็ ไล่ตัวเมียตัวเมียก็คลอดลูกก็ผอมกันไป แล้วใครมาใส่ไอ้
นี่
ต้องท่อนี่นะ ใส่อะไรนี่พี่คน
ใส่ล่อ ปลามันโดดขึ้นไง
อ๋อ
น้ำไหลลงมาปลาโดดขึ้น
อ๋อนี่น้ำไหลมาเนาะ นี่นะครับน้ำไหลลงมาแบบนี้ ปลาเขาก็จะกระโดดขึ้นพี่น้องพี่คนก็มาใส่ไว้แบบนี้นะ ใส่รอบไว้เนาะ
ใส่ไก่นี่มันก็ไม่กิน
นี่นะโอ้ใส่ข้างๆแบบนี้ใช่ไหมพี่คน นี่นะครับ ดักทุกแนวไม่ได้ให้มันรู้ไป
ตอนนั้นมันยังไม่ได้เลย
<laughs> แกมาผ่านหน้าบ้านทุกวันนะไม่ได้แวะมาดูนะครับนี่พาเพื่อนแวะมาดูพี่คนทำ วิธีดักปลาเนาะเยอะแยะมากมายหลายรูปแบบ <laughs> ทั้งตาข่ายทั้งดักลอบทั้งใส่เบ็ดราวนะครับผมเรียกว่าเบ็ดเผือกนะครับแล้วก็ใส่ เขาเรียกอะไรไอ้โง่เนาะอยู่ทางโน้นเนาะ ใส่ไอ้โง่นะครับผมทางโน้น ทำทุกวิถีทางนะครับ ไม่น่าจะรอดนะครับผม เราเนี่ยไม่น่าจะรอด <laughs> หลายอย่างเกิน โอเคครับผมนี่นะ ที่จริงหนองเนี่ยปลาเยอะกว่าเพื่อนเนาะ
เนี่ยหนองเนี่ยปลาเยอะกว่าเพื่อน
เพราะว่าน้ำมันลึก คนลงไม่ได้นะ ไอ้ตรงกลางมันลึกจริง
เห็นปลาดึกดึกดึกอยู่ตรงนี้แม่นึกว่าติด
เวลานั้นก็น้ำใส
น้ำใสมันไม่ค่อยปลามองเห็น
ครับ
ต้องน้ำขุ่นๆ
ในรอบไม่ใช่มีปลาแล้วเหรอพี่คนนี่
มีแล้วมั้ง มันเข้าไปแล้วมั้ง
เออ นี่ นี่
เห็นไหม
มาดู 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 มาดูอะไรไม่รู้ อยู่ในนั้น เผื่อติดเนาะ มันก็ต้องมาเล่นน้ำมั่งแหละ เสียงน้ำไหลที่ไหนมันก็อยู่ที่นั่นแหละปลาเนาะ เสียงน้ำไหลมา
โอ้ ตอนที่ผมวิ่งไปเอาไซนะ มันโดดตุ๊บ แต่มันไปไม่ถึง มันโดดไม่ถึง
เนี่ยนะ วิ่งมาตอนที่เห็นใหม่ๆ ใช่ไหม มันกระโดดขึ้นมาเลย เล่นน้ำกันใหญ่เลยเนาะ
ดูไส้เดือน
ไส้เดือนก็ยังอยู่ ดูพี่คนจะยกรอบให้ดูนะครับพี่น้อง
ไม่ยกหรอก
อ้าว ไม่ยกบอก <laughs> ขี้เกียจ
เพิ่งจะใส่
เพิ่งใส่เมื่อวานนี่เหรอ
เพิ่งใส่เมื่อตอนบ่าย
ๆ เมื่อวานนี้
ไม่เหรอ วันนี้
แล้ววันนี้อะ นะครับ ก็ดูเงียบๆ อยู่นะเนาะ
เนี่ย
ปลาอะไรพี่ ถ้าตอนที่เห็นน่ะมันเป็นปลาอะไรโดดขึ้นมา
ปลาช่อน
อ๋อ ปลาช่อนนะครับ โอ้ นี่คนก็ขยันทำรอบนะ นี่ทำเองหรือว่า
ทำเองเลย
รอบนี่นะ เอาจากตะข่ายแหนี่เหรอ
โอ้ ไปดัดแปลงกว่าจะได้อะ
เนี่ยนะ
ไม่เคยทำด้วย
<laughs> ปกติก็ใช้ไม้ไผ่แบบโค้งๆ ก็พอเนาะ ไม้ไผ่แบบโค้งๆ ครับผม วิวบรรยากาศนะครับผม
มีอะไร
แบบบ้านๆ เนาะ น้ำไหล น้ำเริ่มมาแล้วนะครับ
เริ่มหมด
อยู่ในนี้แหละ ส่วนมากจะเป็นปลาดุกนะ ถ้ากินเบ็ดพวกนี้
โอ้
<laughs>
ได้ครับ มีแรงมาเยอะ
ครับ <laughs> ได้ชื่นใจหน่อยใช่ไหม
มาตอนนั้นก็ใส่แต่เหยื่อตอนนั้น
ต้องนั่งรอดูหรือเปล่าพี่คน เพราะว่าไส้เดือนนี่มันกินไวนะเนาะ ไส้เดือนกินหมดไว
ไส้เดือนปลกส่วนมากมันจะเป็นในปลานี่ไง
ปลาซิว
อืม กุ้ง
เออ กุ้ง ยิ่งตอนกลางวันนี่ยิ่ง โอ้โห กินไว โอเคครับเพื่อนๆ
ผมว่าจะเอาไส้ไก่มาให้มันกิน มันไม่กินมัน
พอแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยว มีโอกาสเดี๋ยวจะพามาชมใหม่นะครับเนาะเป็นบรรยากาศแบบบ้านๆวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับ ผมหาอยู่หากินในคลองนะครับ โอ้นี่ขึ้นตัวอย่างใหญ่เลยตรงนี้ <laughs> ขึ้นต่อหน้าเลยพี่คน
ไหน
เนี่ยปลาช่อน
นั่นแหละมันจะมาเล่นน้ำ
นี่แหละเดี๋ยวเข้านี้หมดแหละ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ
นั่งดูมันขึ้นก็เพลินเหมือนกันนะ
<laughs>